สวัสดีครับ อี วี House ครับเผอิญวันนี้ห้างเขาไฟดับนะครับ เราก็เลยถือฤกษ์ทำคลิปตัวนี้เลยนะครับ ครับวันนี้เราจะมาทำคลิปเปรียบเทียบไฟหน้านะครับ ไฟส่องสว่างหน้านะครับของทั้ง สาม ตัวนะครับ ทั้ง Lion คิว วัน เอส เค เอส แซด ทู แล้วก็ Alpha นะครับอ่าครับผมเรามาดูไฟหน้าของ Lion คิว วัน นะครับอ่าเรียกว่าเขาจะมีไฟ สาม ช่องนะครับ แต่ว่าตัวไฟเนี่ยเขาจะออกมาจากจุดศูนย์กลางเป็นหนึ่งดวงนะครับ จากตรงกลางนะครับอ่าตัวนี้นะครับเรามาดูคันต่อไปเนี่ยตัวนี้จะเป็น Lion เอส เค เอส แซด ทู นะครับ เรียกว่าเขาจะเป็นลักษณะของไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับสามดวงอ่าแต่เราพอเรามาดูจริงๆเนี่ยเรียกว่าจุดแสงรวมแสงเนี่ยเขาจะออกมาจากโปรเจคเตอร์ดวงกลางเพียงหนึ่งดวงนะครับอ่ะเรามาดูคันต่อไป ตัวนี้คือ Lion Alpha นะครับ Lion Alpha เนี่ยเรามาดูจากหลอดโปรเจคเตอร์นะครับเขาจะมีไฟออกมาจากโปรเจคเตอร์ทั้ง สาม ดวงเลยนะครับ ครับวันนี้ถ้าใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อี วี House เราด้วยนะครับ